รู้กันยังเปิดประวัติสาวสวยสุดชิค ตูต้นตะวัน ตูมีชื่อจริงว่าต้นตะวันตันติเวชกุล เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าสี่สาม ชื่อเล่นของตูมาจากคำว่ากูที่มีความหมายว่าตนเอง ซึ่งสอดคล้องกับพี่ชายอย่างตนต้นหน ตูจบการศึกษาจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตูเนี่ยเริ่มทำงานในวงการอย่างเต็มตัวจากมิวสิกวิดีโอเพลงเหนื่อยใจของอิงค์วรันธรที่แสดงคู่กับบิวกิ้นพุทธิพงศ์ตูเนี่ยรับบทกอย่ากับบทบาทนางเอกครั้งแรกในชีวิตกับเรื่อง เอฟ โฟร์ Thailand ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยการแสดงก็เป็นที่ยอมรับจนทำให้ได้รางวัล How Shining at Dress Award อีกทั้งสไตล์ด้านแฟชั่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตูเนี่ยก็ทำให้ได้รับงานถ่ายแบบแฟชั่นอีกมากมาย และล่าสุดกับผลงานภาพยนตร์เรื่องหลานม่าที่ได้กลับมาโคจรเจอกับหนุ่มบิวกิ้นอีกครั้ง บอกเลยว่า สี่ เมษายนนี้ห้ามพลาด ถ้าใครอยากให้ทีมงานดูกันยังเปิดประวัติดาราและเซเลบคนไหนแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ